สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันที่ช่วยเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย ugphone เพราะว่าแอปนี้นะจะช่วยในเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย และสามารถ AFK โดยที่เราจะปิดหน้าจอหรือว่าจะเปิดหน้าจอค้างไว้ก็ได้ แถมถ้าสมมติทุกคนนะโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้เพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ดสามารถนำไปไปแลกเป็นส่วนลดหรือว่าชั่วโมงฟรีก็ได้นะทุกคน แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี นะจะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมงทุกคนนะสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เมื่อวานนะทางแบบ Skibidi Tower Defense นะอัปเดตมาใหม่ทุกคนเป็นอัปเดตอ่า Galaxy ใช่ไหม Galaxy Event อืมเป็นอัปเดตใหม่แล้วก็มีเออสกุลเงินใหม่เข้ามา ช่างเป็นการอัปเดตที่ จะบอกว่าไงดีวะ <laughs> มีตัวละครใหม่เข้ามาทุกคนเป็นเอ่อตัว cosmic เป็นอา Galactic Titan แล้วก็เป็นสกุลเงินใหม่ทุกคนเป็นสกุลเงินอา Galactic เหมือนเดิมอืมอ่ะก็ประมาณนี้อัปเดตใหม่อัปเดตใหม่งั้นเดี๋ยววันนี้พี่มาสอนวิธีการฟาร์มเออในส่วนของสกุลเงินใหม่หน่อยละกันแล้วก็พี่จะใช้แอปที่เรียกว่า ugphone นะคนเพราะว่าแอปนี้นะสามารถ AFK โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าเน็ตหรือว่าค่าไฟได้เลยอืมอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าไปที่หน้าแอป ugphone ก่อนละกันนะไป เข้ามาที่หน้าแอปแล้วอืมวิธีการซื้อก็เหมือนเดิมทุกคนก็ทุกคนนะกดที่ซื้อแล้วก็เลือกสองเออเวอร์ชันได้เลยว่าจะเป็น ยู วี พี จี วี พี หรือว่า จี วี สิบสอง หรือว่า เอส วี พี ก็ได้อ่ะประมาณนี้พี่เริ่มเลยละกันอืมกดเข้าไปที่ Cloud Phone ได้เลย แล้วก็ให้ทุกคนนะโหลด Auto Click กับ Roblox ก่อนนะทุกคนก็ Auto Click นะกดไปที่ Tool Center ส่วน Roblox นะกดไปที่ Game Center นะทุกคนแล้วกดดาวน์โหลด Roblox กับ Auto Click ได้เลยพอทุกคนโหลดมาแล้วนะทุกคนนะกดไปที่ Auto Click ก่อนอืมกดไปเลย กดเปิดอะไรให้เรียบร้อยอืมอ่ะเปิดมา อนุญาตอ่าโอเค แล้วก็กดตั้งค่าทุกคน ปรับข้างบนเป็นอ่าเป็นมิลลิวิประมาณสักเอ่อสักสองร้อยถึงสามร้อยกำลังดี พี่เรียกเป็นสามร้อยแล้วกันสามร้อยมิลลิวิอืมอ่ะประมาณนี้ลองดูก่อนอ่ะกดเพิ่มมา อ่ะโอเคสามร้อยอ่ะกดลบไปก่อน กดเลื่อนลงมาข้างล่างทุกคนแล้วก็กดที่ตั้งค่าทั่วไป แล้วก็ปรับเออขนาดให้มันเล็กๆหน่อยอ่ะเล็กเลย ลองดูอ่ะโอเคใช้ได้แล้วไปทุกคน เข้า Roblox ได้เลย login อะไรเรียบร้อยก่อนนะเออแล้วก็เรื่องนะพี่ลืมบอกกับทุกคนไปว่าเออการ AFK ใน map Skibidi Tower Defense นะมันมีโอกาสการหลุดออกมาตรงที่หน้าล็อบบี้ทางตัว map มันเออทำระบบ replay มาให้มันเป็นเออยังไงดีอะระบบ ยี่สิบ วิอะไรพวกเนี้ยคือถ้าสมมติเราไม่กดก็คือมันก็จะหลุดออกมาหน้าล็อบบี้เลยประมาณนี้แล้วก็อย่างหนึ่งทุกคนคือพี่ลืมบอกวิธีการฟาร์มของพี่ก็คือเออพี่จะปล่อยให้มันพุ่งเข้าบ้านจนกว่ามันจะแตกนะทุกคนมันใช้เวลาเล่นไปประมาณสักเออสองนาทีถึงเออหนึ่งนาทีครึ่งจะได้คริสตัลมาประมาณเออยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นี่แหละประมาณนี้อืมอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะก่อนที่เราจะไปนะพี่ขออนุญาต setting สักแป๊บนึงกันกดเพิ่มก่อนหนึ่งปุ่มแต่ว่าเป็นปุ่มเลื่อนนะทุกคน เลื่อนปุ่มมาตรงเอ่ออย่างนี้อืมแล้วก็ตั้งเป็นสักประมาณเอ่อสามร้อยถึงสองร้อยกำลังดีเพราะว่าพี่จะให้ไอ้ระบบ replay เนี่ยตั้งเป็นประมาณสักสิบเก้าวิอืมอ่ะ พี่ว่าพี่ตั้งไว้ประมาณสักสองร้อยแล้วกัน สองร้อยมิลลิวิตั้งดีๆนะคนสองร้อยมิลลิวินะ อืมแล้วก็กดเพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มตั้งเป็นสักสิบเก้าวิ อ่ะ ประมาณนี้อืมอ่ะโอเคเสร็จแล้ว แล้วก็เข้าไปที่ map ได้เลยไป พอเข้ามาได้ปุ๊บเลื่อนปุ่มที่หนึ่งนะมาตรงที่เออระบบ speed ได้เลย จริงๆแบบนี้นะมันสามารถ AFK โดยที่เราวางอยู่ในตัวละครได้นะแต่ว่าพี่คิดว่าแบบนั้นมันจะนานเกินไปหน่อยแล้วก็คือมันแพ้ได้ทุกคนพี่ก็เลยเอาแบบนี้แล้วกันอืมส่วนปุ่มที่สองนะรอก่อนจบเกมงั้นพี่ขออนุญาต AFK ยาวๆแล้วกันไป
You tell me that I'm wrong, but I'm still right. We've been living good, but good ain't what it feel like. I just wanna stay and have a chill night. But you just wanna fight, you just wanna fight, you just wanna fight, but you just wanna fight. We've been living good.
อ่ะโอเคจบแล้วอืมแล้วก็เลื่อนปุ่มที่สองนะมาตรงที่เออระบบ replay ได้เลยอืมโอเคประมาณนี้ง่ายทุกคนวิธีการ AFK ของพี่แทบจะเหมือนเดิมเลยก็แค่เออ <laughs> ปล่อยพุ่งเข้าบ้านแค่นั้นเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาต AFK ไปสักสองสามแมตช์แล้วกันดูดิว่ามันจะหลุดไหมอ่ะ AFK ยาวทุกคนไป
I just wanna stay and have a chill night. You tell me that I'm wrong, but I'm still right. We've been living good, but good ain't what it feel like. I just wanna stay and have a chill night. But you just wanna fight, you just wanna fight. Good ain't what it feel like. We've been living good, but good ain't what it feel like. Good ain't what it feel like. We've been living good, but good ain't what it feel like. You tell me that I'm wrong, but I'm still right. We've been living good, but good ain't what it feel like. I just wanna stay and have a chill night. But you just wanna fight, you just wanna fight, you just wanna fight, but you just wanna fight. We've been living good, but good ain't what it feel like. You just wanna fight, but you just wanna fight. We've been living good, but good ain't what it feel like. You tell me that I'm wrong, but I'm still right. I just wanna stay and have a chill night. You tell me that I'm wrong, but I'm still right. We've been living good, but good ain't what it feel like. I just wanna stay and have a chill night. But you just wanna fight, you just wanna fight.
Good ain't what it feel like.
อ่ะโอเคพอแค่นี้แล้วกันอืมน่าจะเออเล่นไปสักประมาณ สามสี่ รอบแล้วมั้งอืมก็ไม่หลุดนะทุกคนก็ถามว่ามีโอกาสหลุดไหมมันก็มีโอกาสหลุดแต่ว่ามันก็ คือมันก็ห้าสิบห้าสิบอะอืมอ่ะประมาณนี้ ไปกับล็อบบี้เราดีกว่าอ่ะโอ้ทุกคนเป็นไงบ้างการ AFK ครั้งนี้ AFK ครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณเออยี่สิบสามใช่ไหมแล้วก็ถ้าสมมติเราเล่นไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้มาประมาณอ่าหกร้อยเก้าสิบอืมประมาณนี้เพราะว่าเออเราเล่นไปสองนาทีใช่ไหมเกือบสองนาทีทุกคนก็ไม่ได้เออก็ได้ประมาณสักหกร้อยเก้าสิบแหละประมาณนี้เล่นไปหนึ่งวันเนี่ยจะได้มาประมาณหนึ่งหมื่นหกพัน ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่ถ้าสมมติมันไม่หลุดจริงๆอ่ะอืมอ่ะงั้นเอ้ยก่อนจบขอเปิดสักหนึ่งรอบดูสิอ่าเป็นมา booster ก่อน boost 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 มามีตัวใหม่ไหม ไม่มีเลย มีแค่ตัวอีเวนต์อ่ะทุกคนอ่ะ boost มาอ่ะเปิดมา หนึ่งตัว ขอเออ mythic ได้ไหม <laughs> ขี้เกียจไปหาในตลาดอ่ะ อือหือ epic แน่ๆเลยโอ้โหดูทรงแล้วโอ้โห ตึงๆเลยพี่น้องอืมอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่เท่านี้นะฮะ สุดนี้ไม่ได้เลยฮะ
You tell me that I'm wrong, but I'm still right. We've been living good, but good ain't what it feel like. I just wanna stay and have a chill night. But you just wanna fight, you just wanna fight, you just wanna fight, but you just wanna fight. We've been living good, but good ain't what it feel like. You just wanna fight, but you just wanna fight. We've been living good, but good ain't what it feel like.